มัน ดูแลยากนะ
มันก็ดูแลไม่ยากครับ
ถ้าเข้าใจ
ถ้าเข้าใจมันเข้าใจวิธีเราต้องกล้ากับมัน
ครับต้องศึกษาก่อนนะ
เราต้องศึกษาก่อนครับ
ครับ
ผมซื้อมาใหม่ๆนี่ก็ตายนะแพะผม
ครับ
ท้องเสียเนี่ย ไปถามเขาได้หาเอ้ยผมจะเอายาตัวไหนฉีดได้
ครับ
ผมมียาอยู่ตัวออกผมก็ใช้ออกซี่งัวบวกเลย
อ่า
ยาท้องเสียเก่งนะยาตัวเนี้ย ทีเดียวอยู่เลยครับ
อยู่ ที่วัว
ออกซี่วัวน่ะ
นี่คือเขาเขาอยากไปแล้วเหรอ
มันไม่เต็มที่มัน เดี๋ยวผมเอากระถินนี่ให้มันอีกหน่อยจบ
<laughs>
<laughs> มันก็อย่างนั้นแล้วแพะ
ครับ
ก็ ต่อไปก็จะซื้อไอ้พอถ้าเราเข้าระบบก็ยาแพ็ก ก้อนอ่ะ ยาแพ็กเบโคล่าน่ะ มันแต่มันก้อนนึงประมาณร้อยร้อยกว่าบาท
หญ้าหญ้าแพงโกล่า
เออแพงโคล่าน่ะ
ตัดขายนั่นนะ
ที่เขาตัดขายที่เขา ที่เขาแพ็กเป็นก้อนอ่ะ
ได้จะคุ้ม
วันเราก็เอามาตุนไว้หน้าฝนหน้าอะไร ครับเราไม่ได้ให้กินมาก
เขาก็เหมือนฟางนะ
เออเหมือนฟาง
แทนแทนแทนฟาง
แทนฟาง เอาไว้เราฉุกเฉิน
เฉย
กับเราไม่ให้มันกิน
ครับผม
ถ้าให้กินแล้วผลผลิตเรามันก็ได้ไม่เต็มที่อย่างนั้น ส่วนมากผมก็จะตัดกระถิน
ถือว่าสวย
และผมส่วนมากขนมันไม่หย่องนะเนี่ย
ครับ
เพราะเพราะพอทำยาถึง
ถ้า อ๋อ
ครับ
ถ้าขนหยองนี่แสดง
พยาธิ
พยาธิ
พยาธิโดยตรงเลยเลยครับ ถ้าขนมันเงาแบบนี้มันไม่ไม่ค่อยมีพยาธิ นั่นมันคลอด สามแม่ สามแม่ได้ห้าตัว และสาวตวง โอ้โหผมก็ได้เลยนี่ตัวนี้ผมก็ซื้อมาหมื่นหมื่นเจ็ดเนี่ยพ่อมันนะ นั่นน่ะยืนนะ
พ่อพันธุ์เนี่ยนะ
นั่นแหละ
เลือดเลือดเลือดเลย
พ่อแม่มันเลือดลอยนี่ พ่อมันราคาหกหมื่น ก็มาเอามาจากใต้เพิ่งเนี้ยถ้าเราจะเอาเขาก็มันมาเป็นร้อยตัวเนาะ
ยังเด็กอยู่เลยเนาะ
เด็กแปดเดือน ผมไปซื้อมาจากสีเทพปุ่นนะ
เราเอ่อเอาเอามาเอาพ่อพันธุ์ร้อยอย่างเงี้ย มาคุมฝูงเอ่อแม่เลือดผสมเนี่ยเพราะอะไรครับ
แบบเลือดมันจะได้ เลือดมันจะได้ดีหน่อย ครับ โครงสร้างมันก็จะใหญ่อีกหน่อย
เวลาขายก็จะ
มันก็จะได้น้ำหนัก
น้ำหนักดี
ส่วนมด ทำถ้าตัวเมียเราจะได้สามพันบางทีก็จะได้สี่ห้าพันอย่างเงี้ย
อ๋อ
รูปมาล่างมันก็จะสวยอีกหน่อย
อ่าครับ
เนี่ยถ้าเราไม่ใช้พ่อเลือดร้อยแบบเนี้ย เราก็ได้สามพันหรือสองพันห้า
ครับ
เหมือนเราเลี้ยงงัวไทยเมื่อก่อนเนาะใช้พ่อบามั่นใส่เข้าไปอะ
ครับ อ่า
ลูกมดบออกมาก็โอเคอีกหน่อย
อ๋อเหมือนวัวที่เขา
เหมือนงัวเลยอะ ลองศึกษาเรื่องงัวก็ได้งัวเมื่อก่อนโอ้ยสเปะสปะงัวไทยเนาะ
ครับ
อยู่แถวเพชรบุรีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเขาจับงัวลานใช่ไหมล่ะแถวราชบุรีอ่ะ
ครับ
ถ้าเราลองเอาบามั่นเข้ามาใส่
อ่า
มันก็จะสวยอีกหน่อย
ครับ คือ ถ้าพ่อดี เขาก็จะให้ออกไปทางพ่อ
อ่าให้ไปทางพ่อ เพราะพ่อเลือดสูงอย่างเงี้ย
ครับ
พ่อมันจะดึงไป
ไม่จำเป็นที่จะแม่พันธุ์
แม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวครับ
เอาเอาแบบแองโกแบบเลือดผสมก็ได้
เออไม่เคยแค่แองโกเนี่ยแองโกใหญ่ๆเนี่ยเอาพ่อ
ครับ
ไอ้นี่ใส่เข้าไปเดี๋ยวพ่อมันดึงไปเอง
พอครับ
แล้วแพ้ช่วงนี้ยังพอหาซื้อได้นะนี่ ราคาไม่โดดอ่ะ ราคาแปดพันก็จะเหลือประมาณสี่พัน
ราคามัน soft ลง
มันตัวเมียมันซอฟลงเลยแต่ตัวผู้มันโดดขึ้น
ตัวผู้มาแพง
เออตัวผู้แพงไปได้แปลก
ถ้าฟาร์มไหนมีตัวผู้เยอะนี่ก็ ก็อยู่ได้เลย
อยู่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยมันก็เริ่มกินใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็มีร้านอาหารแถวปทุมแถวนนทบุรีก็มุสลิมทั้งนั้น
ทั้งนั้นเลย
เอออยุธยาเนี่ยแถวภูเขาทองน่ะ
ครับผมอยู่อยู่
เออ
นั้นเลย
ก็มีแต่มุสลิมน่ะ
ใช่ครับ
ถ้านาจะเล่นจริงๆผมว่าให้ไปฟาร์มสีที่ที่สีเทพอะวิชัยฟาร์มอะ
แพง
ผมว่าแพะพอเล่นได้เลย
ต้องการแบบ บ้านๆไปก่อนฮะลองก่อน
เฮ้ยไปเอานั่นเลย เพราะแม่งถ้าเราเอามากๆก็อยู่ประมาณสี่พันอย่างเงี้ย แล้วเลือดมันสูงด้วยแพ้มันนะเอาพ่อมันราคาห้าหกหมื่น
อ๋อ
เราไปเล่นแบบนั้นไม่ดีกว่าเนาะ แพ้สาวเห็นมันโพสต์ขายอยู่อะวันนั้นพวกเมืองการเอาไปตั้งหลายตัว เล่นแบบนั้นเลยเพราะเราเห็นพ่อเห็นแม่ไม่ใช่เปล่าล่ะ
ครับ แล้วแล้วอย่างผมเนี่ยยังยังความรู้ยังยังไม่เคยเลี้ยงเลย เนี่ยแหละ
นั่นก็มาจากอุดร
ครับ
มาได้เมียแม่ยายเขาเลี้ยงมาตั้งพศห้าสิบสอง
ครับ
ทีนี้เขามากับเมียเขาเนาะเขาบอกบอกแม่เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ลูกสาวอะ
ครับ
แต่แกก็คิดดีว่ะคิด
ครับ
นี่ก็เล่นเลือดลอยแล้ว
ครับ
เอาพ่อเลือดลอยเข้ามามาใส่เนี่ย
อ่า
แบบเนี้ยโอ้โหลูกออกมาบักบักบักเลย วันนั้นผมไม่มีเงินนี่ผมมาเอาตัวนี้ทำไมผมมาสองตัวตัวเมียน่ะ โอ้ถ้าผมมีเงินนี่ทักสองสามแสนผมซื้ออีกแพนี่ กล้าซื้ออีกอ่ะ
มีซื้อซื้ออีกซื้อเพิ่ม
ซื้ออีกผมจะเอาแม่ให้เยอะเลยอ่ะ เพราะเรามองเห็นภาพแล้ว ยังนะยังยังเด็กเนี่ยโอ้โหอนาคตไปไกลถ้าใจรักด้วยเลย โอเคเลยเลย เนี่ยไปสีเทพเนี่ย
ครับ
ชื่อวิชัยฟาร์มอ่ะ
ชัย
อ่า
วิชัยฟาร์ม
วิชัยฟาร์มอยู่สีเทพเนี่ย ติดต่อกับไอ้เนี่ยมันมันอยู่จะอยู่เขตไอ้นั่นเพชรบูรณ์ใช่ไหมล่ะ ติดต่อกับลำนาลายเนี่ย แค่มันแล้วมันไม่โกหกด้วย เพราะเราเห็นพ่อเห็นแม่มัน
ครับ
ถ้าเราไปซื้อต่างๆเนี่ยบางที เราไปซื้อเนี่ยอย่างกับพ่อแพ้เนี่ยเราไม่รู้เลยพ่อแม่มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เพื่อนในเฟซอยู่วิชัย อีกอีกอันหนึ่งปีชาฟาร์มอยู่ตรงไหนไม่รู้
วิชาฟาร์มผมไม่รู้จัก
เหรอ
เออ
อยู่อยู่ปากช่องอันนี้เขียนอะไรไม่รู้
เนาะ
สระบุรีเหรอ
นี่เขตสระบุรีครับ เออ อำเภอวังม่วงนี่ ครับติดต่อกับมวกเหล็ก
อ๋อ
มวกเหล็กอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยคล้ายๆว่าเราเห็นลูกเห็นแม่มันแต่นี้เราก็จะได้แพ้เลือดดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
โอ้ถ้าผมมีเงินตั้งตอนนั้นแล้วผมไม่ซื้อแล้วสเปซสปะ
แค่เลือดเลือด เลือดอะไรนะเลือดสูง
ครับ
อันอันนี้เลือดเลือดอะไร
ไอ้นี่มันเลือดกลางๆ
เลือดกลางๆเลือดสูงกับเลือดแท้เนี่ยดูแลยากไหม
เออไอ้นี่ประมาณหกสิบ มันเรามาพูดแล้วมันไม่ยากอ่ะ
ครับ
เพราะแพะมันมาจากลูกนอกใช่ปะล่ะ
ครับ
มันไม่อยู่บ้านเรามัน คล้ายๆมาอยู่นานแล้วมันก็เข้ากับอากาศได้
อากาศบ้านเราได้
เออครับ ตอนมาที่แรกๆเขาว่ามันก็จะงอแงหน่อยอย่างเงี้ย ผมอยู่บ้านมันเราไม่รู้อยู่ประเทศอะไรล่ะ มันใส่กล่องไหมเอาขึ้นเครื่องมานะถ้าดูในเวทนะ
ไม่รู้ว่ามายังไง
เออมายังไงมันไม่อยู่บ้านเราอ่ะ
แต่แต่แต่ดูใน YouTube ดูในบ้านนะบ้านเขานะ
ครับ
เขาเป็นอากาศที่ร้อนร้อนกว่าเรานะ เป็นอากาศที่ร้อน
เอออากาศร้อน
แอฟริกาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขานอนนอนดินด้วยเนี่ย
นอนดินก็ดูในเฟซในบ้านล่ะ
นั่นแหละ
มันก็อยู่แบบทุ่งหญ้าแบบบ้านเรา
นั่นแหละผมก็เห็นใน
บางทีก็เห็นดินแดงๆบางประเทศอะนะ
อ่า ใช่
ยังก็แกะแล้วมันกินอะไรดินแดงๆหรือมันใหญ่ไหม
แต่ทำไมตัวเขา
สมบูรณ์ นาก็ลองคิดว่างัวบ้านเราเลือดดีๆก็มาจากประเทศนอกของนั้นนี่มาละ
ใช่
ไอ้เล่เดี๋ยวนี้มันเป็นตลาดไปเลยมั้ย ตัวนั้นนั่นตัวเป็นแสน
มาจากเหมือนกันเลยแอฟริกาเหมือนกันเลยอ่า
มันมาจากนอกหมด บ้านเราก็มีตะงัวไทย บามั่นราคาสองสามล้านมันก็มาจากนู่น
ออสเตรเลียอย่างเงี้ยนะ
เออของสสอะไรที่อยู่อุบลน่ะ
อ่า
ชีวิตอ่ะ โอ้โหตวงห้าหกล้าน หัวละล้านนะที่เป็นสสอยู่บนน่ะเดี๋ยวนี้เขาออกจากยังก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าคอกมีกินใช้ปูนขาว
ปูนขาวไอ้ที่ว่าโรยธรรมดาเนาะ
เออที่เราโรยพวกเวลาเราจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอ่ะฆ่าเชื้อเลยแล้วกินยังไม่มีนะคอกผมไม่ค่อยมีกลิ่น
กี่เดือนโรยครั้ง
ถ้าให้ดีก็ประมาณสักสองเดือนสามเดือน ครับ แล้วมัน
ถ้า ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นหรือว่ามันมันมีความชื้นเนี่ยโรยเลย
เออโรยเลยครับเพราะมันจะอับแล้วมันก็จะดับกลิ่นทันทีเลย
ครับ
ผมสังเกตนะ
มีคมมุ้งอะไรกลาง
ยุงไม่มีที่ผมนี่
อยู่นี่นะ
ไม่มียุงมาแบกแล้วผมนอนผมก็ไม่ได้กางมุงหรอก
อ้าวดี
ไม่รู้มันเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ มันไม่มียุงอ่ะ คอกบ้านๆนี่แหละ
ทางด้าน
เออครับ ไปข้างในก็ได้นั่นน่ะเลาะไปถ่ายนี่นี่นี่
เอาไปนี่
เออไปถ่ายที่พื้นที่มันนอน
คอกทำเพิงแบบง่ายๆนะ
เออผมก็ใช้ยูคาเนี่ย เนี่ยดูที่ตัวมันก็ไม่ดำมันนอนอยู่กับขี้
สวัสดีครับ ไม่เหม็นนะครับ
เหม็นไหม ไม่เหม็น นี่ก็ไม่หวานหลายวันแล้ว นี่ผมว่าหวานครั้งละลูก
ครับ
ครับ สามลูกร้อยก็หวานทีละลูก นี่ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นก็หวาน กำลังมันเหม็น
ข้างล่างเป็นอะไรครับ ปูน
เป็นปูน
ปูน
มันเป็นคอกงัวเก่าเขาเขาเลี้ยงงัวนม
ก็ไม่ได้เอาขี้ออกอะไร
เฮ้ยไม่ได้เอาออกเลยครับ
ที่แรกพอออกแล้ว
อืม
พอดีฉันไม่สบายนะ ตุ่นคนเดียวอ่ะ
ก็จะทำอย่างนี้
แต่ตัวนี้ผมว่าไปนู่นผมว่าจะให้มันสักสี่เมตรนะ หน้านี่มันจะได้ลอยหน่อย
แบบนี้นะ
เนี่ยเนี่ยจากความสูงเนี่ย
อ๋อความสูง
เออ เสาสี่แล้วลงไปนู่นอยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบเนี่ยกำลังสวยเนาะ
เสาสูงความสูงสี่เมตร
เออสี่เมตรจะลงลงไปสักห้าสิบใช่ไหมล่ะ
ครับ
ลอยอยู่ก็ประมาณสามเมตรห้าเงี้ย แล้วข้างหลังนั้นสามเมตรมันจะสวยอ่ะ
ครับ
เออมันจะดูมันจะดูโปร่งๆหน่อย นี่ผมว่าจะดูมันจะทึบๆไปหน่อย
ครับ
<laughs>
แต่ยุงยุงยุงไม่มี
ไม่มีรับประกันยุงไม่มีแบก
ฟังเลย
<laughs> เห็นทำแมงการนะต้องใช้มุ้งนะบางทีอ่ะ
เออมุ
เออลงมุ้งหมดเลย นี่ไม่มียุงผมไม่ยอมแปลก งัวนมทั้งนั้นนะแถวเนี้ย
ครับ
งัวนมเยอะ
ก็ประตู
ครับ
ถ้าเดินไปก็เดินไปนี่
ครับ นี่ผมซื้อสามพันห้านี่ครับ ใส่กระสอบมา
ตัว ตัวแดงนี่นะ
เนี่ย
โอ้โห
เพิ่งจะทองเนี่ย
โอ้
ซื้อมายังเล็กอยู่เลย
ครับ
พี่พิมพ์พี่สาวเรียกอีขนุนนี่ขนุน
อืม
มันโพสขายเหมือนกันผมก็ขับรถผมก็ไปซื้อมา
อ๋อดูในโพสต์ด้วย
เออก็ดูในนี่แหละผมชอบใจผมก็แชทแชทไปแล้วก็
ใน
ราคาเท่าไหร่ <laughs> แต่ผมจะขายบางทีผมเนี่ยมันไม่มีเงินผมต้องขายตัวผู้ก่อนเนาะ
ครับ
ผมขายตัวผู้ผมจะซื้อตัวเมียเข้า
อ่า
บางทีก็ไม่ได้กินเลย
ครับ
ซื้อตัวเมียเข้าอย่างเดียวให้ได้ตามเป้าเรา
อ๋อ
<laughs>
ขอขอขอตามเป้าก่อน
เออให้มันได้ตามเป้าเราค่อยกินให้มันสมบูรณ์
แต่ว่าอยู่ร้อยร้อยร้อยแม่
ร้อยแม่ก็สบายแล้วครับเออความฝันนะให้ได้ร้อยแม่อย่างเดียว ที่มองเห็นภาพมันนะ
ครับ
มันมองเห็นภาพแล้วแหละ
ครับ
แต่เราว่า แต่มันยังไม่ถึง
ครับ
ยังไม่ถึงเป้าหมายเรา <laughs> ก็ศึกษาหน้าดูแล้วเนาะ
อ๋อ
<laughs> ชอบไปดูแล้วใจรัก
ชอบด้วย
เออ ครับ
แต่จะทำอะไรต้องศึกษาก่อน
เออ โอ้ถ้ามีที่นี่แล้วสบายแล้ว ร้อยแม่ปีละห้าแสนไม่ไปไหน เงินอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว ครับ คิดง่ายๆเอาตัวละสองพันเท่านั้นแหละ <laughs> ร้อยตัวสองแสน สามร้อยก็หกแสนแล้ว ผมมาได้ร้อยแม่ผมสบายแล้ว ทนนะเนี่ย
แต่กับหินไอ้พวกนี้ก็จะทำ
เผาถ่านเออมันก็ได้
อ๋อนี่นี่ตัวผู้ตัวนึง
เออนั่นละพ่อมัน นั่นละตวง อันนี้พ่อมันซื้อมาจากไผ่สาลีอ่ะ ซื้อมาสามเดือนพ่อมันน่ะซื้อมาหมื่นห้า เออพ่อมันชื่อไอ้หลุย พ่อมันเลือดดีเลือดสูง
ตัวนึงไปไหนอ่ะ
น่าง่ายยืนนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไข่นะ เห็นกระโปงอ่ะเออ นี่ซื้อมาหมื่นเจ็ด
ตัวตัวนี้หมื่นเจ็ด
ครับ นู่นน่ะชนชนนั่นนะผมซื้อมาแปดพันนะแม่มันนะตอนแพ้ดังๆน่ะ เออนั่นน่ะที่ชนชนกันน่ะ ซื้อแม่ละแปดพันแปดพัน ตัวเมียช่วงนี้มันราคามันยังไงไม่รู้ตั้งแต่มาเกิดโควิด แต่ก็อยู่ได้ราคาก็ยังอยู่ได้ตัวผู้ราคาไม่หล่น เดี๋ยวไม่มีมันก็ขึ้น คนที่เลี้ยงไม่อึดมันก็ขายเรื่อย เห็นที่ว่าโพสต์ขายประมาณยี่สิบตัวสามสิบตัวโพสต์ขายแล้ว มันเลี้ยงไม่ตามเป้าไม่ได้ระบบมัน ต้องทำไม่ได้ระบบ
จริงไหมที่ ที่ไม่พอขาย
จริง ไม่พอจะขาย แพะไม่พอจะส่ง ไม่มีตัวจะขายเนี่ยมาเนี่ยสองสามวันเดี๋ยวมาแล้วมาหาตัวผู้ เมื่อวานก็มา มีเท่าไรเอาหมดตัวผู้อ่ะ ของเรายังเล็กผมก็เลยยังไม่ขาย ประมาณสิบโล ที่คอกมันไม่สมบูรณ์เท่านั้นแหละ อะไรมันก็ครบหมดแหละ ขาดคอกอย่างเดียว เออคอกมันไม่สวย